สวัสดีเจ้า วันนี้ใค่อยากกิ๋นอะหยังแซ่บๆ พอดีมีเครื่องอะหยังเหลืออยู่ในตู้เย็น ก็เลยว่าจะมายำวุ้นเส้นกิ๋นถ้าจะดี เครื่องครัวอะหยังในตู้ก็มีครบหมดแล้ว เอามายำแซ่บๆ เนาะ รสชาติหื้อครบ เฮาก็จัดก๋านเตรียมเครื่องเตรียมครัว เครื่องครัวตี้เฮาเตรียมไว้ก็จะมีหมูสับ เห็ดหูหนู แล้วก็บรรดาลูกชิ้นต่างๆ แล้วก็มีมะนาว แครอท หอมแดง มะเขือส้ม ผักชี เฮาก็หั่นเตรียมไว้ แล้วก็มีพริก วุ้นเส้น แล้วเฮาก็จะงวายมาลวกวุ้นเส้นไว้ก่อน วุ้นเส้นนี่เฮาก็ลวกพอสุก ระวังมันจะเละนะ บ่ดีลวกเมินล้ำ พอเส้นมันเริ่มใสๆ เฮาก็ตักขึ้นได้เลย แล้วเฮาก็จะมาลวกลูกชิ้น หมูสับ เห็ดหูหนู ปูอัดกั๋นต่อเลย พอเฮาลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตักพักไว้ก่อน แล้วเฮาก็จะมายำน้ำยำต่อกั๋นเลย ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงไป ความหวานก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ แล้วเฮาก็ใส่น้ำป๋าตวยลงไปเลย พอซวกน้ำป๋าใส่ลงไปแล้ว เฮาก็เหยาะผงปรุงรสใส่ลงไปหน้อย น้ำยำมันจะได้มีความนัว แล้วก็เหยาะเจ๊ชูลงไป เพิ่มความกลมกล่อม แล้วเฮาก็บี้ๆ หื้อน้ำต๋าลมันแตกตั๋วออกจากกั๋น เวลาช่วงไหนตี้เฮาจ๋างปากจ๋างคอ เมนูยำๆ หมู่เนี้ย มันก็จ้วยหื้อเวลาเฮากิ๋นไป มันก็เยียะหื้อเฮาเจริญอาหารดี เนี่ย เฮาก็บี้ๆ หื้อน้ำต๋าลมันละลายเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเลยนะ พอน้ำต๋าลมันละลายดีละ เฮาก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลย ใผชอบรสชาติส้มๆ ก็ใส่ลงไปนักๆ เนี่ย ช่วงนี้มะนาวหอมๆ อะ ราคาก็บ่ค่อยแปงนะ ราคาถูกลงละ พอเฮาบีบมะนาวใส่ลงไปแล้ว เฮาก็ใส่พริก พริกนี่นะ ตี้บ้านชอบเอาไปปั่นกับน้ำหอมดองสักหน้อยอะ มันจะได้มีรสชาติ และตั๋วพริกก็จะบ่ดำบ่คล้ำ เก็บไว้ได้เมินตวยนะ พอเฮาปรุงน้ำยำอะหยังเรียบร้อยละ ก็ใส่วุ้นเส้นตี้เฮาลวกเตรียมไว้ แล้วก็ใส่เครื่องต่างๆ ลงไปเลย แล้วเฮาก็จะใส่ผักลงไปเลย ใส่มะเขือส้มลงไป ใส่หอมแดง แครอท ผักชี ใส่ลงไปรวมกั๋นหมดเลย แล้วกำนี้เฮาก็จะกลนทีเดียวเลยนะ กลนโคเลโคเลไปเลย กลนคลุกเคล้าเบาๆ บ่ดีกลนแฮงเด้อ เวลาเฮาใส่ผักรวมทีเดียวเลย มันก็จะเยียะหื้อผักมันบ่สลด มันบ่ยม มันบ่ช้ำ ก็ได้ตี้แล้วนะ บ่ต้องไปกลนนัก เฮาก็ตักใส่จ๋านได้เลย เนี่ยหันก่อ น่ากิ๋นขนาดเลยนะ รสชาติก็โอเคเลย ลองไปเยียะผ่อกั๋นเด้อ ใผบ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋นนะ ยำง่ายๆ แถมลำขนาด ลองไปเยียะผ่อเด้อ เนี่ย ตักใส่จ๋านนี่นะ โอ้ย น่ากิ๋น หอมพริก หอมมะนาวโชยขึ้นมาเลยอะ ป่ะ ไปกิ๋นกั๋น